ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยโดยอาจารย์ธิดา ถาวรเศรษฐ์ครับในวันนี้ผมพีระลิ้มเจริญนักข่าวนปช.มาร่วมดำเนินรายการกับอาจารย์ธิดาครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อเนื่องจากในครั้งที่แล้วเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดทางเลือกการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาไว้3ทางคือ 1. การทำประชามติ2ก็คือการแก้ไขรายมาตรา
ที่จริงสองมั้งเขาให้สองอย่างนี้มั้ง
ข้อให้2อย่าง
<laughs> อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นกรณีขู่ถ้าคุณเดินหน้าทำคุณต้องรับผิดชอบเองนะ
ก็ครู ใช่ใช่
ในกรณีทั้งสองคำแนะนำของศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้ครับอาจารย์มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างครับอาจารย์
ก็คือว่ารอบที่แล้วเราก็ได้คุยนะเมื่อวานนี้เราได้คุยไปแล้วระดับหนึ่ง
ครับ
แต่นี้เพื่อความ ถือเป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็เพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่าเรา ไม่ได้มีการตีรวนหรือตั้งเป้านะฮะเราก็จะต้องพูดกันด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
ว่าสามทางนั้นมันมีปัญหาอย่างไรทั้งสามทางคือปกติรัฐสภาเขาต้องเดินทางหนึ่งละ
ครับ ครับ
ก็คือต้องเดินหน้าวาระสามแต่มาถูกหยุดยั้งโดยตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วบอกทางนี้ นะอาจจะถูกล้มล้างหรืออะไรต้องไปอีกสองทาง
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐสภาจะแสดงความเป็นตัวของตัวเองอย่างไรแต่เราก็ถือว่าเป็นประชาชน ช่วยกันคิด ว่าแต่ละทางเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเพิ่มเติมก็ได้
ครับ
นะฮะเพิ่มเติมก็ได้เพราะว่า <coughs> ยกตัวอย่างเช่นสมมติประชามติเนี่ยนี่เรามาคิดกันเร็วๆเลยนะคะ
ครับ
ก็คือข้อดีก็ดูเหมือนว่า มันชอบธรรม ให้ประชาชนตัดสินอีกครั้ง
ครับ
อย่างที่ตุลาการพูดเอาไว้ว่าอำนาจสถาปนา รัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนฟังแล้วน่าหมั่นไส้นะ แล้วก็น่าขำด้วย
ครับ
เพราะว่าที่แล้วมา50ที่พวกคุณปกปักกันเนี่ยใครเป็นคนสถาปนา
อืม
ถูกไหมคะก็คือคมช.
คณะปฏิวัติ
สถาปนาคณะปฏิวัติและพวกคุณที่มากันจากคณะปฏิวัติไม่เห็นอายเลยไม่เห็นสะดุ้งสะเทือนเลยและยังมี มาชี้หน้าว่าคนอื่นที่เข้ามาจากการเลือกตั้งนะ ว่า อย่างนั้นอย่างนี้เอาละเราไม่ต้องไปพูดถึงทีนี้พูดถึงว่าถ้ามาจากประชามติ ดูเหมือนข้อดีก็บอกว่า ฟังดูเผินๆดีนะก็คือคล้ายๆกับว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วมาจากการลงประชามติ
ครับ
ที่ถูกบังคับ
ครับ
ที่มาตรา32เขียนเอาไว้ว่า ถ้า นะฮะ ในตอนออกเสียงนะฮะว่า ถ้าหากว่า สภาร่างไม่ให้ความเห็นชอบ หรือการออกเสียงประชามติตามมาตรา31โดยประชาชน มีประชามติไม่เห็นชอบก็ให้สภาร่างสิ้นสุด นะฮะและให้คณะมนตรีให้คมช.นะ ร่วมกับคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีที่ตัวเองตั้งขึ้นมานั่นแหละ พิจารณา เลือกเอารัฐธรรมนูญ ฉบับใดก็ได้ที่เคยประกาศใช้บังคับแล้ว เขาก็คงเอาฉบับคมช.นั่นแหละนะเอามา
เอาคมช
ปรับปรุงแล้วก็ เอามาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเลยนี่คือมาตรา
ครับ
32มาตรา31นี่ของเขาให้ลงประชามติแต่32บังคับ
ครับ
นะแล้วก็ทุกคนก็ออกมาขู่รวมทั้งคุณจรัญ
บังคับ ครับ
ตัวดีนั่นแหละนะคุณจรัญคุณวสันต์คุณอภิสิทธิ์มีคลิปเสียงหมดเลยรับไปก่อนนะแล้วมาแก้ทีหลังแก้ง่ายมากผมรับรอง
ครับ ครับ
นี่ไงกำลังมาแก้ตอนนี้ไม่เห็นมันจะง่ายเลย
สุดท้ายก็ไม่ยอมให้แก้
ก็ไม่ยอมให้แก้เพราะฉะนั้นหมายความว่า เขาอ้าง รัฐตุลาการรัฐธรรมนูญอ้างมาตรา อ้างว่ามีการลงประชามติ
ครับ
แต่ว่าจริงๆมาตรา31 32นี่มันเปิดเผยให้เห็น
ครับ
ร่อนจ้อนว่า ตอนลงประชามติ ให้ชนะด้วยเสียงข้างมาก
อืม
ของผู้ที่มาออกเสียง
ครับ
เพราะนั้นชนะกันประมาณ4ล้านเสียง
ครับ
นะ เราก็ไม่ว่าชนะก็ชนะถึงแม้ว่าจะถูกหลอกแบบนี้
ครับ
นะเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้ แล้วเราก็หวังว่าเลือกตั้งเดี๋ยวเราก็ชนะเอง
ครับ
นะเราก็ชนะจริงแต่เขาก็ไม่ยอมแก้รัฐธรรมนูญ เขาอ้างความชอบธรรมแห่งการ ลงประชามติรอบที่แล้วทั้งที่มันไม่ชอบธรรม
ครับ
ชัดๆแล้วทำให้การลงประชามติครั้งนี้เนี่ย มันมีนัยยะซ่อนเร้นเพราะนั้นข้อดีที่ว่ามีความชอบธรรมความจริงประชามติครั้งที่แล้วไม่ชอบธรรมอย่างยิ่ง
ครับอาจารย์
แล้วเขาอ้างว่าคุณต้องทำประชามติสินะ คือถ้าลงประชามติแน่นอนถ้าเราชนะอย่างที่เมื่อวานตอนสุดท้ายที่เราบอกกันว่า สมมติ คนมาเลือกตั้ง
ครับ
30 ล้าน มากกว่า
อืม
ครึ่งหนึ่ง24 ล้าน
24 ล้าน
แต่คนชนะ สัก17 ล้านหรือ 18 ล้านถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง สมมติคนชนะเนี่ยหมายถึงเราชนะ
ครับ
ก็คือแก้ไขได้
แก้ไขได้
มี17 ล้านเสียง
ครับ
นะมี17 ล้านหรือ18 ล้านเสียง ก็จะมีคนมาตีความหรือเปล่า
ครับ
ว่าไอ้17 ล้าน18 ล้านเสียงนี่ ตามมาตรา 165 ไม่ถึงครึ่งของผู้มีสิทธิ์ซึ่งต้อง24
ก็ไม่ถึงอยู่ดี ของผู้มีสิทธิ์
ล้านเสียง
ครับ
ขึ้นไป24 ล้านเสียงเนี่ย มันจะมาได้ง่ายๆอย่างไรรอบก่อนรวมกันแล้วก็ประมาณ
ครับ
24-25 ล้านเสียง
มินเมเลย
ก็คือรวมทั้งคนที่เอาและไม่เอา
ครับอืมครับ
ถูกไหมคะ ทีนี้ถามว่าแล้วกลัวอะไรเราก็ไม่ได้กลัวนะ แต่ถามว่าในความเป็นจริงนี่พูดถึงข้อเสียนะ
ครับ
ในทางการปฏิบัตินี้มันค่อนข้างยาก
ครับ
หนึ่งคุณจะให้ประชาชน ออกม
วันเดียวเลย
าเรียกว่า ออกมา
ครับ
90% หรือ 100%
ครับ
เพราะถ้าเราคิดว่าออกมา 90% เผื่อคนที่ ออกเสียงสนับสนุนให้แก้
ครับ
จะได้มากกว่าครึ่งหนึ่งคือจะได้มากกว่า 50% เสียงทั้งหมดมี
ครับ
100% ถ้ามา 90 ถูกไหมคะ
ครับ
ถ้ามา 90 เนี่ยนะฮะแล้วคนที่จะมาออกเสียงสนับสนุนเนี่ยต้อง 50 กว่านะ ต้องเกิน
อืม
50% ต้องเกิน
ครับ
24 ล้านเสียงเนี่ยมันจึงยากเพราะโดยธรรมชาติคนที่มาออกเสียงเนี่ยมากที่สุดก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นใน 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วคุณแบ่งเป็นสองฝั่ง
เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยถามว่า คนถ้าเป็นเช่นนี้แปลว่าฝั่งที่จะให้ชนะ คือเสียงเนี่ยจะต้องเกิน 50 นะ ต้องประมาณ 50 กว่าหรือ
ครับ
60% ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด
อืม
นะนั่นก็คือต้อง 20 กว่าล้านเสียง
ครับ
มันจึงยาก
ครับ
มันจึงยาก คือบางคนก็บอกว่าเอ๊ะประชาชนมันต้องชนะสิ ใช่แต่คุณต้องคำนึงถึงความเป็นจริงนะว่า จะมีคนมาออกเสียงทั้งหมดเท่าไหร่
ครับ
และแน่นอนประชาชนก็ไม่ได้คิดเหมือนกัน
ครับ
เราก็ไม่ได้มองว่ากลุ่มที่ รัก รัฐธรรมนูญ50จะไม่มีเอาเสียเลย
ครับ
ครั้งที่แล้วออกโหวตนะให้อาจารย์เดานะ
ครับ
14 ล้านเสียง
14 ล้าน
14.7 ล้าน
ครับ
14.7 ล้านเนี่ย อาจารย์คิดว่าพวกที่เรียกว่าจำใจ
จำใจเพื่อให้เกิดการเลือกตั้ง
เนี่ยอย่างต่ำก็ประมาณ
ครับ
4.7 4.7 สมมติ 4.7 มาบวกกับ 10 ที่มีอยู่เก่านะ
ครับ ครับ
ก็เป็น 14.7
14.7
สมมติมีคนมาแถมให้อีกสักหน่อย
ครับ
คือครั้งที่แล้วเรามี10 ล้าน
ครับ
10 ล้านใช่ไหมทีนี้กลับกัน เราเป็น 14.7 แล้วเขาเป็น 10 สมมตินะ
ครับ
มันก็ยังมีปัญหาเลย
ไม่ อืม
เห็นไหมคะยังมีปัญหาเลยเพราะฉะนั้น ก็คือ ถ้ามองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่มองแง่ร้าย
ครับ
มันจะเป็นการยากแล้วถ้ามองตามความเป็นจริง ระบอบอำมาตย์มันไม่มีทางนะที่จะตีความให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายประชาชน รอบที่แล้วเราบอกว่า 14.7 เอาโอเคชนะไป
ครับ
เรา10 ล้านเสียงเราเลยมาใส่เสื้อแดงแทนนะเพราะว่า เสื้อแดงมาจากการบทโน
ครับ
ไม่เอารัฐธรรมนูญ50 เราก็ บอกได้ว่าเราจะต้องเผชิญความยุ่งยากแน่นอน นะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อเสียว่า แม้ว่าคุณเลือกไปแล้ว คุณก็จะต้องเผชิญกับดักว่า ถึงคุณชนะ ก็จะมีคนตีความหรือเปล่าว่า
ตี
ไม่ไ
ว่าไม่ได้ตามมาตรา165อีก
ด้ตามมาตรา 165 ถึงแม้ว่าคุณสดศรี
ครับ
จะบอกว่ามาตรา 9 ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญแบ่งเป็น2ขั้นตอน
อืมครับ
ตามวิธีคิดของคุณสดศรีนะ
ครับ
แต่วิธีคิดของคุณสดศรีเนี่ย ในตอนนั้นเนี่ย ขณะนั้นยังไม่ได้ใช้
ครับผม
รัฐธรรมนูญ
50
50 ยังไม่ได้ใช้รัฐธรรมนูญ 50 เลย แล้วก็คือคนแพ้ไม่ค้านน่ะ คนแพ้ก็ไม่ค้านแพ้คือแพ้แต่ครั้งนี้ถ้าเกิด
ครับ
เราชนะคนแพ้ค้านแน่
เขาค้านอ้างว่ามันขัด
ค้านแน่เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวไว้ว่า คุณต้องเผชิญปัญหานี้แน่นอน และมันจะเป็นเรื่องยากเพราะเขาได้เตรียมแล้วว่าถ้าจะทำประชามติ คงจะไม่ง่าย
ก็ถือว่าเป็นกับดักอย่างนึงได้ไหมครับอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่ผู้ชี้นำอำมาตย์นะเพราะอำมาตย์นะเขาคิดไว้ก่อนแล้วแหละเขาถึงมาบอกว่าก็ทำประชามติสินะใช่แต่มันทำตอนนี้เนี่ยเพราะกฎหมายของคุณมันยากอ่ะ เพราะฉะนั้น มันเป็นไปได้หรือเปล่า มีใครแก้มาตรา165ก่อนไหมล่ะสมมติ
อืมครับ
ถ้าคุณจะทำประชามติ มันก็ยิ่งช้าไปอีก มันก็ยิ่งช้ากว่าจะแก้มาตรา165เสร็จแล้วมาทำประชามตินะเพราะนั้นนี่ก็
ครับ
พูดเอาไว้ว่าข้อดีดูเหมือนว่ามันชอบธรรม
ครับ
แต่ในข้อเสียก็คือมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง
ครับ
วิสัยของมนุษย์จะให้ 100% มาเลือกตั้งทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
ครับ
นะมันจะต้องมาประมาณ 70-75% เท่านั้นเองและเมื่อเป็นเช่นนี้จะเกิดปัญหาทันที
ครับ
ว่าการตัดสินชนะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ชนะจะชนะเกินครึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียง
ทั้งหมด
แทนที่จะเป็นผู้มาออกเสียง
ออกเสียง
ฮะเพราะนั้นนี่คือ
ครับผม
ด้านที่ จะต้องเผชิญปัญหา
ครับ
นะฮะแล้วนอกจากนั้น ข้อดีเนี่ย โอเคแล้วมีบางคนอาจารย์เกษียณเตชะพีระ
ครับ
เขาบอก โอเคงั้นเอามาเริ่มต้นกันใหม่แต่ว่าวิธีเขียนของอาจารย์นั้นคือเริ่มไปเหมือนกับ ยุคกรีกหรือยุคเรียกว่ายุคในยุโรปยุคแรกๆเลยคือให้มาเริ่มต้นตั้งแต่สัญญาประชาคมกันคล้ายๆอย่างนั้นนะว่ามันจะมาตกลงว่าเราจะ
อืม
ปกครองด้วยระบอบอะไรประมาณนั้นนะ
อืม ถอยหลังไปไกลเลยนะครับอาจารย์
คืออาจารย์แกคงพูดแบบกึ่งประชดอ่ะ คืออยากจะทำประชามติกันเหรอก็ได้คล้ายๆอย่างนั้นนะของอาจารย์เกษตร
ครับ
ก็ได้แต่ว่ามาเอากัน ให้มันถึงที่สุดเลยคล้ายๆกับว่า เขียนมาเลย1 2 3ประชาชนต้องการอะไร นะแล้วจะยอมรับกันไหม
ครับ
แต่ต้องเรียนอาจารย์นะว่าที่อาจารย์พูดนะ ก็ดีอยู่หรอก แต่ว่าคนบางส่วนเขาไม่ฟังหรอกนะสัญญาประชาคมจังจากรุสโซอะไรเขาไม่สนใจทั้งนั้นเพราะว่าบทจะฉีกเขาก็ฉีกดื้อๆเลย
อืม
เพียงแค่เขาสงสัยว่า เขาบางคนจะได้เป็นผบ.ทบ.หรือเปล่า
อืม
เมื่อตอนปี
34
334เขาก็ทำรัฐประหาร
ครับ
นะหรือกระทั่งตอนปี49ที่เขามองว่า ไม่มีหนทางอื่นที่กำจัดคุณทักษิณ มีอย่างเดียว อ้างเป็นนิยายว่าคุณทักษิณมีปัญหากับสถาบัน
ครับ
นะในเช่นในเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์
ครับ
หรือว่า อ้างว่าคนสองสีจะตีกันไม่มี
ครับ
ตอนนั้นสีแดงยังไม่เกิดเลยไปมากลายเป็นว่ายิ่งทำรัฐประหารเลย ยิ่งเกิดความแตกแยก เพราะฉะนั้นเหตุผลในการทำรัฐประหารนั้นเนี่ย มันเป็นเหตุผลแห่งจินตนาการในนิยาย
ครับ
ที่สร้างขึ้นมา ไม่มีเหตุผลที่ชอบธรรม เพราะนั้นเหตุผลในการที่เราจะไปทำประชามติ
ครับ
เพื่อที่จะยืนยันถึงเจตนารมณ์ของประชาชนนั้น เขาไม่ฟังหรอกเพราะขนาดรัฐธรรมนูญ 40 มาจากชัยชนะของประชาชนเมื่อรัฐประหาร 2534 ชัยชนะของประชาชนเมื่อ
ครับ
2534 แล้วจนกระทั่งค่อยๆทำให้เกิดรัฐธรรมนูญ 2540 ขึ้นมาเขายังฉีกหน้าตาเฉยเลย
จริงไหมครับอาจารย์ที่รัฐธรรมนูญที่มาจากประชาชนยิ่งมาจากประชาชนเท่าไหร่ยิ่งฉีกเร็วเท่านั้นนะครับอาจารย์
ใช่ รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดฉบับ1 2489 พอไม่กี่เดือนพับเลย
ครับ อืม
ทำรัฐประหารเลย รัฐธรรมนูญ2489ดีมาก
ครับ
รัฐธรรมนูญ25พอชัยชนะประชาชน
ครับ
2516ชัยชนะประชาชน2516ก็ทำให้เกิดรัฐธรรมนูญ2517ที่คอนทคุณ อุกฤษอาจารย์อุกฤษบอกว่า
ครับ
ให้ลองเอามา2517ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ก็เรียกว่าค่อนข้างดีในยุคนั้นเมื่อเทียบกับเราอยู่ใน รัฐธรรมนูญของทหารมาตลอดเวลา ก็อุตส่าห์ทำสภาสนามม้าเลยนะ
ครับ
อาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าประชุมยังไงไม่มีที่ประชุมให้ไปประชุมสนามม้าเขาเรียกสภาสนามม้า ก็2519ก็เกิดรัฐประหาร แล้วพอ มีการต่อสู้ของประชาชนถูกไหมคะ
ครับ
ก็เกิดรัฐธรรมนูญ2540ชัยชนะ ก็ได้รัฐธรรมนูญ2540ค่อนข้างดี2489 2517นะฮะแล้วก็2540ค่อนข้างดีหลังจากนั้นก็เกิดรัฐประหารทุกครั้ง
ครับ
เพราะนั้นในครั้งนี้เนี่ยการแก้มันอาจจะยากหน่อย แต่ว่าเราก็มองว่าให้มันเป็นโรงเรียนการเมืองเหมือนที่เรากำลังพูดกันว่า ถ้าเราจะแก้ข้อดีข้อเสียอย่างไร คิดให้รอบคอบ
ครับ
นะฮะ คือมันก็สนุกเหมือนกันนะที่ตุลาการรัฐธรรมนูญมาทำแบบนี้อยู่ว่างๆไม่มีอะไรจะทำแล้วทำให้ประชาชนเรียนรู้มากขึ้น
อืม ครับ
ว่าอำนาจของสามฝ่าย มันต้องเป็นอย่างไร
อืม
ทำให้ประเทศไทยต้องกลับมาเรียน ปัญหาการเมืองการปกครองใหม่ว่าด้วย
กลับมาทบทวนอำนาจแต่ละฝ่ายกันใหม่
ทบทวนอำนาจทั้งสามอำนาจก็ต้องขอบคุณตุลาการรัฐธรรมนูญแม้ว่าจะทำให้ ดูเหมือน จะมีอะไร รุนแรงเกิดขึ้น
ครับ
นะเนี่ยคุณก่อแก้วก็จะโดนเนี่ยเพราะเกิดไปทำนายว่าถ้าขืนมีปัญหาแล้วก็อาจจะมีความรุนแรง
อืม
ก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าก็เรากำลังพูดเรื่องข้อดีข้อเสียถูกไหมคะก็คืออยากจะให้
ครับ
สังคมได้มองว่า นี่เป็นความพยายามของฝ่ายประชาชนนะที่จะช่วยกันวิเคราะห์ว่าไอ้ทางที่เขาเลือกให้เนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียมีกับดักอยู่ตรงไหนอาจจะมีมากกว่าที่เราพูดอีกก็ได้
อืมที่เราคิดกันไม่ถึงนะครับอาจารย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอย่างประเด็น165นี่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครพูดเลย
ครับ
ทุกคนพูดแต่ประชามติโดยมีจินตภาพของประชามติเมื่อ ทำครั้ง250หรือว่าตอนที่เราแก้291เนี่ยทุกคนก็มีจินตภาพของการแก้
ครับ
211ในตอนที่เราทำรัฐธรรมนูญ2540คือมีจินตภาพแต่เรื่องดีก็มีคนอุตส่าห์ไปขุดเรื่องร้ายมา
ครับ
ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราพูดกำลังพูดข้ ข้อดีข
ข้อดีของ
องประชามตินะก็ดูเหมือนชอบธรรม
ประชามติ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็เลยไปจนถึงของอาจารย์เกษียณว่าแกให้ไปเอาว่าด้วยระบอบการเมืองการปกครองเริ่มต้นใหม่เป็นเจตนารมณ์ประชาชน
ครับ
มันก็ดีอยู่หรอกอาจารย์แต่รู้สึกว่ามันอาจจะ ลำบากหน่อยเพราะเอาเข้าจริงก็ไม่มีใครฟังเจตนารมณ์ประชาชน
ครับ
ขนาดโหวตแล้วยังไม่ฟังเลยนะฮะก็ จึงทำให้เรามองว่าเราอาจจะต้อง มีการทบทวนว่า กฎหมายประชามติเป็นอย่างไร
ครับ
เราจะต้องเผชิญปัญหาถูกไหมคะ
ครับ
แล้ว อันนี้คือของในฝั่งของประชามติไม่ทราบยังมีประเด็น อันไหนของประชามติที่ จะถามอาจารย์
ครับผมอย่างเกี่ยวกับการทำประชามติเนี่ยบางฝ่ายก็บอกว่าประชาชนที่จะมาลงร่วมกันเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้เขายังไม่รู้เลยว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย
ใช่ก็คือประเด็นสำคัญต้องขอบคุณมากที่ทักขึ้นมาก็คือว่า
ครับ
มันกลายเป็นประชามติว่าจะให้แก้หรือไม่แก้
ครับ
เดิมที่เขาเขียนไว้ในร่างเนี่ย
ครับ
ก็คือให้สสรไปร่างเสร็จแล้วไปลงประชามติ
ครับ
คือประชาชนมีทางเลือกว่าจะเอา2550หรือจะเอาร่างใหม่ที่สสร
ครับ
ถูกไหมคะแต่ตอนไปลงประชามติครั้งนี้คุณไม่มีอะไรให้เลือก ก็เลยมีบางคนบอกเอางี้ไหมงั้นก็เลือก40กับ50ไปซะเลย
อืม
เพราะว่าถ้าคุณจะให้เลือกก่อน คือมีคนคิดแตกยอดไปเยอะแต่ในความเป็นจริงนั้นก็คือเจตจำนงที่เข้ามาให้ถามนั่นก็คือให้ถามว่าจะให้แก้หรือไม่ให้แก้
ครับ ครับ ครับ
นี่คือวิธีคิดของคนที่ ปกปัก เพราะนั้นตรงนี้ก็เราสามารถอธิบายได้ว่าคุณชอบทำตรงไหน
ครับ
คุณจะให้เลือกในสิ่งที่ยังมองไม่เห็นเหรอ
ครับผม
ประชาชนก็อาจจะบอกอุ้ยยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยที่สุด50มันยังอยู่กันได้ก็อยู่ไปก่อน
อืม
อันนี้นี่ก็เป็นแท็กติกอันหนึ่งของคนที่ต้องการจะปกป้อง50หรือเปล่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกในสิ่งที่จับต้องได้คือ50กับสิ่งที่จับต้องไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่มี
ยังไม่มี
ค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นแห่งการที่ไม่มีเหตุผลเลย
ไม่เห็น ครับ
ในการลงประชามติอีกข้อหนึ่ง
ครับผมครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงที่2ครับ